อีกแค่นิดเดียวนะครับ ก็จะเต็มถังอยู่แล้วนะครับ ถังนะครับ 10 ลิตรนะครับเพื่อนๆถัง 10 ลิตรนะครับ ใกล้จะเต็มแล้วนะครับ ความฝันนะครับ ก็เริ่มนะครับที่จะเป็นจริงแล้วนะครับเพื่อนๆก็คือเหรียญ1 บาทตราแผ่นดินที่ไม่ตรงยอยักษ์แบบนี้นะครับ ที่ตีแบ่งปันให้เพื่อนๆนะครับ เหรียญละ 10 บาทนะครับ ตอนนี้เพื่อนๆก็แบ่งขายมาให้ตีเป็นจำนวนมากแล้วนะครับ ส่วนเพื่อนๆที่อยากได้นะครับ เหรียญนะครับ 1 บาทตราแผ่นดินที่ไม่ตรงยอยักษ์แบบนี้นะครับ ติดต่อเข้ามาเลยนะครับ ขั้นตอนง่ายๆนะครับ เพื่อนๆกดแชร์คลิปนี้ไปก่อนนะครับ แชร์ลง Facebook ไปก่อนนะครับ พอแชร์เสร็จนะครับ ก็เพิ่มเพื่อนนะครับ กดติดตามนะครับ เพิ่มเพื่อนกดติดตาม แล้วก็ทักแชทกันเข้ามานะครับ ตีแบ่งปันให้เพื่อนๆเหรียญละ 10 บาทนะครับ ขอย้ำว่าเป็นเหรียญนะครับ ผ่านใช้จริงนะครับ ผ่านใช้จริงของแท้นะครับ ในถังนี้นะครับก็ประมาณนะครับ 4,000 เหรียญนะครับ ในถังนี้ครับประมาณนะครับ 4,000 เหรียญแบบนี้เลยนะครับ เพื่อนๆที่สนใจนะครับ อยากจะได้นะครับ ในถังนี้ 4,000 เหรียญก็ติดต่อกันเข้ามานะครับ ตีแบ่งปันให้เพื่อนๆเหรียญละ 10 บาทครับ